นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปากินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันติน